สวัสดีครับน้องๆคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับวันนี้พี่อ่านนะครับจาก SCG ได้มาพบกับน้องๆในวันนี้นะครับก็เราจะมีเรื่องราวดีๆนะครับมาแชร์จากพี่ๆจาก SCG หัวข้อที่จะมาเล่ากับน้องๆในวันนี้นะครับก็คือเทคนิคการสัมภาษณ์งานนะครับวันนี้นะครับก็จะมีพี่ๆนะครับ recruiter จากทาง SCG นะครับมาบอกกลเม็ดเคล็ดลับเล็กน้อยนะครับสำหรับน้องๆ สามารถนำไปใช้นะครับเกี่ยวกับการสัมภาษณ์งานในอนาคตได้นะครับ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาแนะนำเทคนิคการสัมภาษณ์งานนะคะ หลังจากที่น้องๆทำเรซูเม่เรียบร้อยแล้ว ก็จะถึงเวลาที่เราจะถูกเรียกแล้วนะคะ พี่ๆก็อยากจะมาแนะนำนะคะ เทคนิคนะคะ ห้า ข้อนะคะ ให้จำกันง่าย ๆนะคะ ห้า ข้อนี้นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ น้องๆ เรื่องของ mindset นะคะ น้องๆต้องมี mindset ที่ถูกต้องนะคะ ก่อนที่จะไปสัมภาษณ์นะคะ พี่อยากให้น้องๆท่องไว้เลยนะคะสะกดจิตตัวเองนะคะว่าฉันดีพอนะคะ ฉันต้องได้งานนี้นะคะ การที่เราบอกตัวเองอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเราจะมั่นใจหรือว่าหลงตัวเองเกินไปนะคะ แต่เป็นการที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ประมาทแล้วก็มีสตินะคะ คือบริษัทเนี่ยต้องการที่จะรู้จักเรา และเราก็ต้องการที่จะรู้จักบริษัทนะคะ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะคะ เราไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้งานนี้ หรือว่าฉันอยากได้มากเลยโปรดรับฉันเข้าทำงานอย่างนี้นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้น้องๆเนี่ยจะเกิดความประมาทได้นะคะ ก็อยากจะให้น้องๆมี mindset ตรงนี้นะคะ ส่วนในข้อสองเนี่ยก็จะลองให้พี่หมายแนะนำดูนะคะ
เทคนิคข้อที่สองนะคะคือเราต้องเตรียมตัวให้ดีโดยเราจะต้องเข้าใจบริษัทเข้าใจตำแหน่งงานที่เราสมัครอะค่ะโดยอันนี้เราสามารถศึกษาข้อมูลได้จากเว็บไซต์ของบริษัทเรื่อง Product ต่างๆ Service หรือว่า Culture ขององค์กรนั้นๆนะคะ
ถ้าเป็นข้อมูลเชิงลึกล่ะคะ เพราะว่าเว็บไซต์เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเอ่อทั่วๆไปอะค่ะ
อ่าอ่าอันนี้น้องๆสามารถสมัคร Account LinkedIn นะคะแล้วก็เข้าไปที่ LinkedIn ขององค์กรนั้นๆนะคะแล้วก็สามารถไปขอคำแนะนำจากพี่ๆได้ค่ะ
ในส่วนของน้องๆนะคะ น้องๆก็ต้องศึกษาตัวเองด้วยนะคะ ก็มีจุดเด่นจุดด้อยอะไรที่เหมาะกับตำแหน่งงานเนาะแต่ถ้าเราเจอว่าเวลาที่เรามีจุดด้อยนะคะ
อ่าใช่ ถ้าเราเจอ ถ้าอ่าใช่เราก็ควรหาข้อมูลว่าอันเนี้ยเราสามารถจะพัฒนาตัวเองยังไงแล้วก็หาข้อมูล support ตัวเองยังไงให้จุดด้อยอันนั้นนะคะไม่เป็นอุปสรรคในการพิจารณาเข้ารับทำงาน
ค่ะ ต่อไปเป็นเทคนิคข้อที่สามนะคะ เดี๋ยวพี่ไมค์เสริมต่ออีกสักนิดนะคะ
ค่ะเทคนิคข้อที่สามนะคะการฝึกตอบคำถามอะค่ะอันเนี้ยน้องๆควรเตรียมตัวแล้วก็ฝึกการตอบคำถามมาให้ดีๆอะค่ะโดยคำถามหลักๆที่น้องๆจะเจอเลยก็คือเรื่องการแนะนำตัวเองจุดเด่นจุดด้อยของเราแล้วก็ทำไมเราถึงสมัครงานตำแหน่งงานนี้เข้ามาค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นคำถามเบสิกที่น้องๆจบใหม่จะต้องเจอเลยนะคะ ข้อนี้สำคัญยังไงคะ ทำไมต้องฝึกคะ
ก็คือเราควรเตรียมตัวมาเพื่อหาคำตอบในการตอบคำถามให้เป็นธรรมชาติที่สุดเราไม่ควรไป
อืม ค่ะ
copy pattern การตอบของคนอื่นมาค่ะ
ค่ะ น้องๆหลายๆคนอาจจะมีความคิดในใจว่าโอ้เรื่องแค่นี้ไปตายเอาดาบหน้าก็ได้นะคะ พี่หมายแนะนำว่ายังไงนะคะ
อ่า อันนี้เดี๋ยวน้องจะตายจริงๆถ้าไม่เตรียมตัวมา
โอ้จะตายจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งนี้คือน้องต้องเตรียมตัวแล้วก็ต้องฝึกซ้อมค่ะ ต่อไปก็เป็นเทคนิคข้อที่สี่นะคะ เป็นเทคนิคของการตอบคำถามนะคะ พี่แนะนำให้น้องๆเนี่ยตอบคำถามในลักษณะของ storytelling นะคะน้องๆอาจจะเคยได้ยินนะคะ เทคนิค STAR นะคะ เทคนิค STAR เนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวให้พี่ไมค์แนะนำนะคะ STAR ตัว S ตัวแรก
อ่า S ตัวแรกนะคะ situation ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัว T นะคะ task A ก็คือ action แล้วก็ตัว R ก็คือ result ค่ะ
ค่ะ situation ตัวแรกนะคะก็คือการที่เรานึกถึงเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นนะคะพอเราเรานึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเราสามารถที่จะเล่าเรื่องเป็นภาพหรือเป็นฉากที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นๆได้นะคะในเรื่องของ task นะคะก็คือเมื่อเรานึกถึงเหตุการณ์แล้วเช่นกรรมการถามว่าช่วยเล่าประสบการณ์ในการทำงานของคุณนะคะมีอุปสรรคอะไรบ้างคุณก็จะต้องนึกถึงเหตุการณ์ว่าอ่ะยอดขายตกนะสมมติยอดขายตกวันนั้นคุณมี action ยังไงนะคะในการที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้นนะคะหลังจากนั้นนะคะตัว R ก็ตามมาคือเราได้รับผลยังไงนะคะ result จากการทำ action นั้นๆนะคะอันนี้ก็คือไล่เรียงเป็น STAR ลงมาเลยนะคะ S T A R นะคะซึ่งตรงนี้การตอบคำถามในลักษณะนี้นะคะจะทำให้การสนทนาราบรื่นนะคะไม่ติดขัดไม่มี dead air นะคะก็อยากให้น้องๆฝึกในเทคนิคตรงนี้ด้วยนะคะเทคนิคข้อต่อไปเทคนิคข้อที่ห้านะคะพี่ไม้นะคะในส่วนนี้ก็คือเป็นเรื่องเล็กๆที่เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะในเรื่องของการแต่งกายและก็บุคลิกภาพนะคะการสร้าง first impression นะคะครั้งแรกให้กรรมการประทับใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะน้องๆหลายคนถามว่าการแต่งกายควรจะแต่งยังไงนะคะถ้าเกิดน้องๆเนี่ยยังอยู่ระหว่างเรียนแล้วถูกเรียกไปสัมภาษณ์นะคะจริงๆพี่แนะนำว่าถ้าน้องสามารถแต่งตัวเป็นชุดทำงานได้นะนะคะพี่ก็อยากจะแนะนำให้ทำอย่างนั้นนะคะแต่ถ้าไม่สะดวกการแต่งชุดนักศึกษาในช่วงระหว่างนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่ถ้าเกิดจบแล้วจริงๆขอให้เป็นชุดทำงานค่ะการแต่งตัวนะคะชุดทำงานอย่างไรถึงจะเรียกว่าเหมาะสมนะคะการที่จะเหมาะสมหรือไม่นะคะหนึ่งเราควรศึกษา culture ของการแต่งตัวของที่ทำงานนั้นๆนะคะพี่หมายว่าเป็นยังไงนะคะเราอาจจะดูจากใน career page ของทางบริษัทนั้นๆนะคะว่าลักษณะเป็นยังไงนะคะหรือสิ่งที่ทุกคนควรที่จะคำนึงถึงก็คือว่าการแต่งกายนั้นเนี่ยเราควรแต่งกายให้
อือฮึ ให้เหมาะ
ให้เหมาะ
กับตำแหน่งงานอ่าและ
ในเรื่องของการแต่งกายเนี่ยการแต่งกายที่โดดเด่นมากเกินไปพี่ไม่แนะนำนะคะเพราะว่ากรรมการที่สัมภาษณ์เรามีหลายคนมีหลายความคิดเห็นนะคะเราก็ควรแต่งกายเน้นความสะอาดนะคะเน้นความเรียบร้อยอันนี้ค่ะที่เรียกว่าเหมาะสมนะคะในเรื่องของบุคลิกภาพนะคะการตอบคำถามกรรมการนะคะพี่หมายเราต้อง eye contact เนาะนะคะกรรมการหนึ่งท่านถามเรานะคะแต่มีกรรมการอีกสองท่านที่นั่งอยู่ข้างเราควรที่จะหันไปสบตากรรมการแล้วก็ยิ้มนะคะการยิ้มก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะในการที่จะทำให้ผู้ฟังนะคะรู้สึกมีความสุขกับเรื่องที่เราเล่าไปด้วยนะคะพี่กุ๊กก็ขอแนะนำนะคะ
อ่าฮะ
eye contact แล้วก็เรื่องของการยิ้มนะคะสำคัญค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือเทคนิคดีๆที่พี่ๆนำมาแชร์นะคะ น้องๆสามารถเอาไป apply กับการใช้ในการสัมภาษณ์งานหรือว่าสัมภาษณ์ทุนได้เลยค่ะ
ค่ะพี่กุ๊กก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะนำเทคนิคเหล่านี้ไปฝึกฝนนะคะเพราะว่าเทคนิคเหล่านี้เป็นทักษะค่ะยิ่งฝึกก็จะยิ่งดีและก็ยิ่งเก่งขึ้นนะคะ
S C G, Passion for Better.